R2B2
360 no scope
เอาจริงปะเนี่ย
เฮ้ยยิดลี่ทำได้หมดอยู่แล้วพี่อย่าคิดมาก
เดี๋ยวหมุนไปหมุนมาบ้านหมุนแทนนะดิ เมา
360 no scope
ซิกาดุช ปัง
<laughs> สิกระดูด
ตามเพื่อน
ชิฟูสน
นัดเดียวเพื่อนลงล่วง4 คน
เอาไหมล่ะเดี๋ยวเกิดมาเดี๋ยวผมฮิไฟนะถ้างั้นนะ
เอ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
สม
อย่า
ติดหลังใครไม่รู้นะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยกูไปเกิดที่อื่นแล้วเฮีย
ติดหลังใครกูไม่รู้นะ
เดี๋ยว เรื่องของมึง
รีบกด7ก่อนเดี๋ยวไม่ได้ ต้องดูด้วยว่ามันย้ายตามใคร
เอ้าลืมไปว่าตัวเองไม่ได้ยิงบอทนี่หว่า <laughs> ลุยกู
อ้าวซวยแล้ว
เอาแล้วมึงเอาแล้วมึง
อ้าวซวยแล้ว
ลืมไปนึกว่ายิงบอท เวรกรรม
เนี่ยบอทบอทไม่บอทบอท
บอดฝั่งนั้นมี5ตัวพี่
บอทฝั่งนั้นมี5 ตัวแต่ว่าเปิด M
ไอ้ชิบหายเอ้ยนึกว่ายิงบอทจริงๆเนี่ยไม่ได้ลองเล่น
เปิด M ไว้
ห้อง รักแลบ
เอาครบแล้วก็ย้าย
ไปแล้วก็ยก
มันไม่เห็นกล้องที่เดียวยิงอ่ะ
เชี่ยกูกด7รอเลยสัตว์ เกิดไหนดีวะ
ผมกลางโล่รอ
เอ๊
ทำไมคุณมาอยู่นี่
มีเฮ้ยมีเปิดหน้าต่าง
ตรงไหนพี่
ตรงไหนอะ
แป๊บนึง
เออ
อันนี้ปะวะอันนี
ไปไห้นเจ๊
คอโต้คอโต้
<laughs> ไม่มีใครเห็นโดนกูไอ้สัตว์กูบอกเลย
เอ๊
ไปแล้วไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
เอ้ยใครอะขาใครขาสโมกแล้วน่ะ
ใช่ไหม
ขากูขากู ลั่นเดียวลั่นในโป้งหนึ่ง
ก็ได้เหรอ
อย่าเพิ่งทุบนะอย่าเพิ่งทุบพี่อย่าเพิ่งทุบอย่าเพิ่งทุบอย่าเพิ่งทุบ ฟิวก่อน
อะไร
เฮ้ยหมอนี่ห่วงฟิวเหรอ
พี่เอกระวังซีโฟนะพี่
ทุบเลยทุบเลยเมฆ
ได้เลย
<coughs> ดอมเป้ากูอยู่กลางหัวมึง
อ่ะแล้วจะเล็งหัวผมทำไม
เอาก็กูเล็งหน้าต่างอยู่
กำลังเอา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งสอง
อย่าเข้านะลง
มันล่อปะล่อซื้อปะ
รอพับอยู่เนี่ย
สโมกเบี่ยง
ตรงนี้โดดเข้าไม่ได้นะมันดักสองทางเลย
เฮ้ยระวังนะมันมีนี่อยู่นะ
สโมกอยู่ไหนพี่
นั่นไง
อ๋อเจอละอยู่นี่สโมกอยู่กับผมไม่ใช่สโมก
นั่นด็อกใช่ไหมไม่ใช่นั่นลุก
เอาสองตัวสองตัวสองตัวถอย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 สโมกสโมก
คาโซคาโซคาโซ
ประตูสุดประตู
คาโซ
คาเซิลอยู่ไหน
พี่ฟังนี้ได้
คาโซ
คาเซิลอยู่ไหนคาเซิลอยู่ไหนพี่เข้ามาแล้ว
คาโซอยู่นี่
ลอมดันดิ
ตรงนี้ตรงนี้
ดันอยู่
ดันมาหน่อยดันมาหน่อย
ไม่รู้อยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวผมดันขวานะเริ่มจากขวาไป วอลคิรี่อยู่วัน
ไปแล้ว กูดูให้มึงไม่ได้
สวยถึงชั้น
พี่เอกมาทุบตัวตุ่นเป็นเพื่อนผมมา
ไม่เว้ย
พี่เอกมือขึ้น
มือขึ้นอะไรอ่ะ
cover ด้วยฮะ แคน เออ มันอยู่ชั้นหนึ่งนี่แหละมันดูอยู่มันไหน
กูเล็งตรงนี้สามปืนเลย เพียกหลบเพียกหลบเลยเพียกหลบโนว่าจะยิงขึ้นหน่อย
สวยงามพี่เอกสวยงาม้
เย
ว่าจะปุ้งนั่นหน่อย
เฮ้ยพี่เอกเก็บสาม
โคตรโปเตโต้
ไอ้เหี้ยช็อตเมื่อกี้โคตรสวยอ่ะแถบหัวเจเกอร์ปังหงายเลย
เออไอเมื่อกี้เห็นแล้วสวยจริงสวยจริง ชอบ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 
เฮ้ยมีแต่ผู้ชายว่ะดิกทีม
เยอะ แม่งเดี๋ยว
บักบักก่อนแก่พี่
โอเค
มีแขนพิการแล้วเดี๋ยวก็ต้องมีขาพิการ
โอเค เออ
เป็นแบบขาจ้ำขาจ้ำสูตรอะ
เอ้ยอรุณีนี่อาจจะเป็นลูกศิษย์ลุงงูก็ได้นะจริง
ขาแบบจ้ำอะ
มีแขนพิการก็ต้องมีตาบอด
ๆตาบอดข้างอะเห
แคปิเตา
ข้างหนึ่ง
ล็กเสียบหัวข้างอะไรเงี้ยมีแคปิตอลละมีต้องมีเหล็กเสียบหัวข้างหนึ่งนะ
แคปิเตา
เออต้องมีสะเก็ดระเบิดที่หัว
เหล็กเสียบนั่นแหละ
แล้วก็ต้องเรียกว่า Big Boss
พอ ต้องมีซิการ์ด้วย
เออ
อืม
กลัวซิก้าก็อยู่กับคาปิเตาหมดเลยเว้ยมันมีอยู่ห้อยอยู่สองอันน่ะ คาปิเตานี่ everything เลยเนี่ยเหลือแต่เหล็กปักหัวแล้วก็แขนพิการ
เอ๊ะเขาเวลาเล่นแถวนี้แถวนี้อยู่นี่อยู่นี่
ผมว่ามันน่าจะต้องเล่นฝั่งนี้บ้างอะน่าจะมีสักตัวหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังเดินระวัง
คาเวล่าอยู่ที่ปิง
เฮ้ยอยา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 ของใหญ่ของใหญ่
ของดี
นะผมขอดูหน่อย
มีหลอดด้วยเหรอ
มีหลอดด้วยมีหลอดด้วยหลอดทาชังก้าด้วย
เออ พี่ดู เดี๋ยวผมจะปิงให้แล้ว
ดอมอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
เปิดไปเลยนะผมปิงให้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ออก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 โอลิมปิกยิตโอลิมปิกยิต
ครับ ถ้าห้องเคลียร์ ถ้าห้องเคลียร์เนี่ยดูอิดเลยนะ
ไปกับกู เฮ้ยปาเข้าไปหน่อยปาเข้าไปได้หน่อย
มันออกป้อมแล้วมันออกป้อมแล้ว ตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะ
ปาอะไรก็ได้เข้าไปหน่อย
มันออกแล้วมันออกแล้วมันหนีละมันหนีละ มันหนีละ
ครับมึงอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไอ้เชี่ยโอ้ยแม่งไม่ได้คลิกอี
ดอมดอมดอม
จัดดิจัดดิกู save ให้กู save ให้
เห็นหัวแม่งเต็มเต็มเลยอ่ะ
ไม่เห็นแล้วนะพี่จะไปแล้ว
อี มันลุกลุกโผล่โผล่ครับลุกลุกโผล่โผล่ เยเกอร์วิ่งมาเอ้ยทาชังก้าทาชังก้าวิ่งขึ้นบันไดมาแล้ว
พอแล้วพอแล้ว สวยสวย
ทาชังก้าวิ่งขึ้นบันไดมาทาชังก้าวิ่งขึ้นบันไดมาครับผม
สวยครับสวย
เฮ้ยพี่ดิวผมเข้าได้นะผมต้องการ cover พอไหม
คาเวล่าอยู่นี่คาเวล่าอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูวิ่งกลับไปอยู่กูวิ่งกลับไปอยู่
คาเวล่า on ping คาเวล่า on ping
ไอ้เหี้ยหลอดไอ้เหี้ยเราพับไปไหน
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไอ้พับไปไหน
แพนแพนแพนอยู่แพนอยู่แพนอยู่
อ๋อพับเอ้ย
เอ้ย
ข้างบนข้างบนพี่ดิว
สโมก โอเคผมชิดมุมละผมชิดมุมละ
ดอมมาอยู่ซ้ายไปอยู่ซ้าย
พี่ดิว
อยู่ซ้ายละ
หลอดหลอด
พี่หามุมอยู่เลย
เอ้
สวย
ย
สวยพี่สวย
หลัดหนาวอ่ะชอบ
ชอบโคตรชอบบอกเลยพี่
อยู่ไหนอะ
ออก
ตอนนี้ยังโล่งอยู่นะ
ลุกก็ชอบรันเอานะลุกก็ชอบรันเอานะ
ปืนพก
อยู่กับผมอยู่กับผม
reload เฮ้ยมันไฟปืนพกเหมือนมึงวะ
อุดประตูอุดประตู
ยิงหวยดอมเอาเลิกดิ
อย่า
อ่า เดี๋ยว
<laughs>
มาสวย เอ้าหายไปไหนอะ
จะรันเอาไง
อยู่นี่อ๋ออยู่นี่
คนที่เล่นเพาที่น่ากลัวที่สุดนั่นเดี๋ยวผมเคยเล่นมาเมสซี่เจน่ากลัวผมกลัวผมกลัวผมไม่กล้าเล่นด้วยผมกลัว
แม่งปาซีโฟโคตรแม่นเลย
บ้าบอปาซีโฟแตกหนึ่งแตกสองตลอด
เดี๋ยวผมพา
ดุย
แตะตรงนี้นะ
เอล่าครับเปิดตรงนี้ให้ผมหน่อยผมจะเล่นตรงนี้
ดุย ดุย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 
ไหน
เออดอมเปิดดิเปิดสวย
ตรงนั้นก็ได้
มีโล่ไหมใครมีโล่มั้ง
เอามาตั้งตรงนี้นะท่านโต
กูมี
Someone have a โล่
C4
อยากได้โล่
เอาซีโฟมาตั้งก็ได้พี่
เพื่อ ไม่เห็นโดนกันจริงๆอ่ะ
ใครไม่เห็นโดน
นั่นแหละตัวที่จะฆ่ามึงอะหนาวโดนตัวนั้นแหละ
พี่หนาวคนที่เล่นตรงกับพี่ไอ้คนที่ยิงหัวพี่ก็ได้นะระวัง
อันนี้ไม่ปิดใช่ไหม
ใช่พี่รู้ไงแต่พี่ก็จะเล่น
อันนี้ปิดปะสรุปอันนี้ปิดใช่ไหมพี่เปิดผิดแท็บใช่ไหม
ตรงไหนพี่
ตรงเนี้ย
เออ จะเล่นจริงเหรอ
เปิดไว้ก็ได้นะตรงแฮดหมายถึงแฮดอะเดี๋ยวว่าจะเปิด
ไม่อันเนี้ยเปิดอันเนี้ยไม่เปิดนะปิดนะ
จะมีคนเล่นไหมพี่
ไม่เปิดปิดพี่ปิดปิดปิด
ปิดเลยก็ได้พี่ความปลอดภัย
แท็ด
รับทราบเดี๋ยวผมจะปาแท็บไปตรงนั้น ระวังแอชรัดนะ
ไอ้เหี้ย อะไรวะ โอ้ยแอดสวย
เลือดเหลือเท่าไหร่อะพี่
ไม่เหลือเลยเหลือเท่าเดิม
ได้ ฝั่งนั้นมาฝั่ง
ไม่เหลืออะไรเลย
พี่ยิงไม่โดนแม่งแล้วลูกซองทรยศ
พี่พับระวังพี่ระวัง เอ็ดอยู่กับผมนะ
โอ้ยแม่งไอ้ยิงไม่สู้เอ็ด เอ็ดฮับเอ็ดครึ่ง
เอ็ดครับ
เอ็ดฮาร์ปล็อกเกอร์
พับระวังหลัง สวย
เอ้ย
อุ้ย ไม่ทัน เอ็ดเหลือ49
เราเตรียมยิงเตรียมยิง
สวยพับสวย
สวยครับสวยครับ
อ้อมฝั่งนั้นไหนพี่ดิวฝั่งบันไดฝั่งอะไรบันไดขวาพี่อ้อมฝั่งนั้นได้
เดี๋ยวดิ
บั๊กอยู่แถวเอ้ยไม่ใช่บั๊กนี่หว่าลืมไป
เดี๋ยวดูกล้อง อยู่ฝั่งนี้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 อยู่ทางเชื่อมบีทางเชื่อมบีทางเชื่อมบี เซเวียทางเชื่อมบี
มันล่ากูอยู่เปล่า
ไม่ชั้นสองชั้นสองตัวหนึ่ง
ยาย
ระวังนะพี่เพิ่มมี
นี่อยู่นี่
on ping เลย on ยิงเลย พี่หนาวติ๊กปีเหลืองอะพี่ติ๊กปีเหลืองอะ
ยิงไปไม่ทะลุใช่ไหม
ปิงแดงกับปิงเหลืองอ่ะ
ไม่ทันละ
กินโม่ไม้
ยิงไปทะลุไหม
โดนโดนโดน
เฮ้ยเฮ้ยโดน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 
หน้าแหดหน้าแหด
หน้าข้างหน้าเลยใช่ไหม
หน้าแหด ใช่ใช่
อย่ายิงอย่ายิง
มี
ไม่ยิงโดดไม่ยิง
ประตูห้องเด็กอ่ะมันมีประตูห้องเด็กอันนึง
ก็
พับไม่ย้ายสักทีเลยไม่เป็นไรในแถวนั้นแหละพี่ เจ็บ
โปเตโต้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วิ่ง
โอ้ยเกือบดาวปะ
ดาว ระวังมันปิงเหลือง
รีโหลดไหม
บุดรูบุดรู
ดู
สวย
สวย
ฟู
เฮ้ยมึงไม่ตายเลยว่ะ
อีซี่
7 คิวเลย
เอ้าได้หมดเลยเหรอ
อืม
ได้หมดได้หมด
ได้หมดอ่ะเอ็ดวะ
จะได้ก็ได้
แม่ง กิดโม่ไมมีประโยชน์เว้ย
มีคนมาล่าผมสองคนแต่เขาตายหมดเลย
แม่งพี่แม่งไม่ได้เก็บแอดโคตรโคตรแย่เลยวะอันนั้นอ่ะเท่ดี
โดนละ
ตอนเนี้ยไว้ผมแบบเนี้ยดูขลังกว่า
อืมดูมัน legendary
อืม
ซามูเอลลีฟิชเชอร์
มึงแซมนักตกปลา
ซามูเอลแจ็คสัน
ใช่เหรอ
ไอสัตว์เดี๋ยวมันก็เป็นตะโกน motherfucker ในเกมหรอก
ให้มีไหมวะ motherfucker แกเจ็บเป็น motherfucker ด่าแล้วตาย
<laughs> ไม่ ไม่นะ
กด จะให้คิวฟีดจะเป็นรูปคนเป็นรูปซามูเอลแจ็คสันตะโกนอ่ะ
โม
What the fuck?
เว
แต่
ลาชนะขึ้น <laughs> ชนะ Flawless Victory แล้วแบบเป็นท่าโพส MVP อ่ะ
What the fuck?
มันจะชี้ปืนไปข้างหน้าแล้วบอกโมฟก แกดเจิตเป็น lightsaber
แกเจ็บเป็น motherfucker เนี่ยแหละพี่ด่าแล้วตาย
gadget เป็น lightsaber
แล้วไปฟันใคร
ฟันใครก็ไม่ตายโดยเฉพาะพาพาทีน
อ๋อ
นั่นฟันไม่ได้
<laughs> อันนั้นไม่ได้ฟัน <laughs> โดนอนาคินตัดแขนก่อน
น่าตอนตกตึกน่าจะด่า motherfucker อย่างนี้เนาะ
ตัดต่อไปดิ
เขาอาจจะตัดออกก็ได้ในฉากนั้นน่ะ
เออว่ะ แบบหลุดอะไรเงี้ย
ไปพี่เอกไปแลดกัน มีหรือดองก็ได้เคาะประตูแง่ไม่ให้สองทีก็ได้
นี่ยอมมันคนเดียวกัน
สองทีละสองทีละ จัดการละสองที
ระวังศัตรูด้วยนะ
อันนี้ต้องเรียนฟอร์มไหม
จะพยายาม
ตรงไหน
ไม่ต้องพี่ไม่ต้องทางมันเป็นทางเชื่อม
ปล่อยไปงั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่ทางเชื่อม
ใครอยู่ทางหัวกู
ไม่มีนะพี่เอกอยู่ชั้นสามนะ
พี่เอกอยู่ชั้นสาม
มียาน่าด้วยเหรอ
มีเทอมไอ้แบ็คเบียดแบ็คเบียด
ลงไปลงไปลงแล้ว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 มันลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้ว
รัดรัดรัดเข้ามารัดเข้ามามันรัดมาละมารัดมาละ
โอ้ยเหี้ยทางไหนเนี่ย
แนวขวาพี่แนวขวาตรงนั้นเลยตรงนั้นแหละมี
โอ้ แล้วไม่บอกว่ารับทางไหนเนี่ย
โอ้ยมันมาซ้ายไหนบอกขวา
ซ้ายขวามาหมดเลยนัดทีเดียวจบเลย
โอ้ย กลับไซส์ไม่ทันเชี่ยเอ้ยแล้วลูกซองแม่งห่วยแตกชิบหายชาวไม่เอาเลยไอ้เหี้ย
พี่บอก
เอ้ยไม่ดิใครมีเมลูซี่
หนาวหนาว หนาวหนาวรวมพลังชามอีเดนเกตเดี๋ยวนี้
โอเค อีเดนเกตคือตัวนี้ว่ะ
ใส่ชามอีเดนเกต หลวงพ่อโจเซฟช่วยกูด้วยกูโดนรัด
หลวงพ่อโจ
องค์พระโจเซฟอ่ะ
ผมพามาพูดกูก็ไม่เชื่อมันบอกตอบบอกได้
เอา
พี่ต้อง
มาบาทหลวงโจเซฟ The Sinner
ศา สดาเป็นซามูเอลแจ็คสัน มีพิมพ์ก้าด้วย
ม
พี่เข้าแล้วมันเข้าสองตัวสองตัวสองตัว
ี
เจ็บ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 เอาดิเออได้อยู่ได้อยู่
เข้า เอาเดี๋ยวผมช็อตให้ผมช็อตให้
อันหนึ่งวางให้อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงกู
ตรงนี้ตรงนี้ สวย
เดี๋ยวสวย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 นะสวย
ถอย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 อันตรายเกินไป
โอ้ยอย่าหน้ามาไอ้เหี้ย
มีอีกไหม
ล้าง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 มา
อย่าหน้าข้างบน
ล้างมา
พี่เอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เอกอย่าหน้าข้างบนนะ
มีกูอยู่มีกูอยู่
เอ้ย สะบัดเมาไม่ทันเจ็บ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
70
ทุบอยู่ทุบอยู่
ปล่อยก่อนปล่อยก่อน
70 70 70
มีกูอยู่มีกูอยู่
มี เอามารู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 กลางห้องเอามารูกลางห้องพับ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 เอามารูข้างหลังเอามารูข้างหลัง
เอียหน้าก็เอียหน้า ตรงนี้ตรงนี้ระวังระวัง มันลงแล้วมันลงมาแล้วมันลงแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บ
ไม่เป็นไร
ผมโดนล้อมอ่ะตอนเนี้ย
เจ็บเจ็บ
สวยสวย
เยลี่มาช่วยเพราะไม่เยลี่มาช่วยหนามตัว
ครับ
ล้มล้มล้มยาหน้าล้ม ตาย
เอามันเอามัน
ช็อตมันเออสวย
อยู่ไหนอยู่ไหนผมดัน
อยู่ข้างบนป่ะอยู่ข้างบนป่ะ เสียงมันอยู่ข้างบนนะใช่ป่าวะ
โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยวผมดันให้ดูให้
เออ
เอามารูเหรอเอาไอ้เอามารูอยู่กับพับเอามารู
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนดันดันดันดอมดันห้องนั้นแหละ
ดันเลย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 ดันได้ดันได้
ช่วยดอมหน่อย
ออนปิงออนปิง
ช่วยดอมหน่อย
เดี๋ยวไปทัน
ดอมใจเย็นใจเย็น
อุ้ยส่งแบ็คเบียด
สองสองอันละ อยู่ไกลดอม
อยู่ไหนวะ
อยู่ไกลดอมอยู่ไกลดอม
มันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว
ครับระวังเลยถ้ามันหนีไปแล้วอะ
มันลงบันไดป่าวะ
มันลงแหนหรือเปล่า
หลังไงครับ
อยู่ไหนพี่ภาพอยู่ไหน
ชิบหาย
ครับพูดหน่อยอยู่ไหน
บอกผมหน่อยบอก
กูดูไม่ทันเนี่ย
เอ้า
มึงไม่กด kill feed ดูด้วยแล้ว
ห้องน้ำเปล่าอยู่ห้องน้ำเปล่า
เดี๋ยวเอาลงไปแล้ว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 ลง
ไม่เห็น
เฮ้ยขึ้นเปล่า
ไปแล้ว
โอ้ยชิตเอากระสุนหมดไอ้กระสุนหมดไปช็อตมันดอมไปช็อตมันไปช็อตมัน
บันไดบันได
ไม่ช็อตช็อต
ช็อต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 
นั่นแหละผมจะวิ่งไง อยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่ทราบตำแหน่ง เอ้ยไปช็อตมันเลย
แผน
แผน
ไปช็อตมันเลยอย่าไปสนใจอย่าไปสนใจไปช็อตมันเลย
ห้องนู้น ระวังหลังมึงด้วย
นั่นขวา
ขวา ช็อตมันช็อตมัน ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว
ช็อตไปเรื่อยช็อตไปเรื่อย
เข้าไปเรื่อยๆใช้ไปเรื่อยๆ
เวลา
อ้อมอ้อมอ้อม
ได้อยู่ได้อยู่
มันอ้อมนะ
ไม่เราไม่ได้
ลงล่างลงบันได
อ้าวเนียนดิ
ดอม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 
มาแล้วมาแล้ว
ระวัง
ดอมดอม
มาแล้วมาแล้ว
ระวัง โอ้ยดอมช้าไปไม่เป็นไร
ดอม
เชี่ยลืมปิดแฮต
<laughs>
แฮตแม่งมีลืม
ไอ้เหี้ยกูบอกอยู่ดอมมันก็ไม่ลุก
มันติดอะไรฉัน
Time to ยิก
ทำมารู้เนี่ยผมสู้ได้เว้ยไอ้เหี้ยแต่ปวดตับแล้วกระสุนหมด
เอ๊ะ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  โดนคออยู่กี่โตเยัดแค่ ชั้นหนึ่งปะ
มึงตาย
ห้องเราอะ
ดันได้อยู่นะ
อุ๊ยอุ๊ยคาเวล่าคาเวล่า
โอ้ฮัลโหลเด้
Hello there
เชี่ยไม่มีที่ไป
ทำร้ายตัวเอง
คาเวล่าน่าจะวิ่งชั้นสองนะครับ
บวกดีบวกดี
ระวัง spawn peek spawn peek
ขึ้นช่างสองแล้วลงตรงบันไดฝั่งนั้นน่ะ
เดี๋ยวพี่ขึ้นไปดูบันไดเออนี่ไงชั้นสองจริงด้วยชั้นสองจริงด้วยชั้นสองจริงด้วย
ฝั่ง
คาเวล่ากำลัง มันวิ่งไปตรงข้างบนอะ
ข้างบน
ข้างบนจริง ข้างบนจริงข้างบนจริงข้างบนมีแคสด้วยนะ
เคาะคนละต่างเคาะคนละต่างเลย
เป็นหน้าต่างเลย
แคสดักอยู่
ผมเข้ามาแล้ว
เอา
เอา
อยู่ผมแค่อยู่ผมแค่อยู่ผม
ไม่ได้ปฏิเสธ
อยู่ตรงนี้
ดอมดึงไว้ก่อนดอมดึงไว้ก่อนหลบหลบดึงไว้ก่อนเดี๋ยวพี่ขอดูบันไดก่อน
สองตัวสองตัวสองตัวมันถือโล่มาตัวหนึ่งมันถือโล่มาตัวดีขูดถือโล่
ใครอีก
ดีขูดถือโล่
ได้แล้ว
สวย สวย
ลิคูถืออะไรนะเมื่อกี้
มันถือโล่มา
อ๋อถือโล่
เอาลงไปเลยทั้งนั้นน่ะลงมาละลงไปเลย
ในตัวตัวเดียว
เดี๋ยวผมวิ่งเลยนะ
ใจเย็น
เดี๋ยวให้ผมเข้าก่อน
ยืนรอกัน
ออกขวาออกขวานะเข้าที่เส้น โล่งโล่งโล่ง แพนแพนแพนเลย ตอนนี้นะ
มั่นใจขนาดไหนวะดอม
ตัวผม
อยู่บนอยู่บน
บันได
อยู่บนเหรอ
อยู่ผมอยู่ผมอยู่ผม
แพนดิแพนดิ
แพนอยู่ไหนอะพี่เอกพี่เอกพี่แพนอยู่กับพี่อ๋อ
เอา
เรียบร้อย
บทจะเร็วก็เร็ว
บทจะเร็วก็เร็ว
บทจะช้าก็
มันฆ่าอยู่ไง
ไอ้เหี้ยมันทุบสวนกับมึงเว้ย
คนแรกคนละหมัด
ใครเปิดหน้าต่างอ่ะ
ไม่มี
ไม่
เออนะ
แล้วเป็นคนอื่นนะกูจะหยิบปืนพกและยิงตีมัน
เดี๋ยว
เอ้า
เอ้ามันยิงเพื่อนอีกแล้ว
เอ้ยอะไรวะเปิดปาระเบิดไม่เข้า
สนุกเหมือนหล่อเหมือนหล่อ
เดี๋ยวผมดูให้พี่เอกอย่าเพิ่งขึ้นนะ
แต่ไม่เห็นกล้องนี่
เฮ้ยกูเอาอะไรยิงออกไปวะเนี่ยเมื่อกี้แล้วระเบิดทำไมไม่ระเบิดอ่ะ
ระวัง C4
อืม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าอย่าเข้าเดี๋ยวผมยิงที่เตือนให้ ลองพีโฟนนะพี่ตรงพี่พื้นไม้อะ ตรงนี้แฮดเปิดออริกน่าจะมาเล่น ไม่รู้อยู่ไหน
ตัวตุ่นแม่งดิ
จบตัวตุน
ตอนนี้ผมเอาอยู่บนท้ายมาแล้วเนี่ย
เช็ค ไม่มี
โอ้โห
ออริกออริกอยู่ผมออริกอยู่ผม
สวยดอม
ตายแล้ว มันพุ่งพืชมันพุ่งชน มันได้
ดอม
สวยงามพี่เดี๋ยวผมดันต่อ
เฮ้ยเฮ้ยมีรู มี
เอ้ยแม่งซ้อนมันมีตัวซ้อนมอสซี่กับ
เห็นอยู่เห็นอยู่
เอ็กโคอยู่ด้วยกันมอสซี่
มอนซี่อยู่ข้างใต้
ลงมา
มาไอ้โกตายแล้ว
กับแต่เอ็กโคล้มนะเอ็กโคล้มเอ็กโคล้ม
ไปแพนไปแพนไปแพน
เอ็กโคล้มเอ็กโคล้ม
เอรถ
ไปโคตาย
เช็คเช็คเช็ค concussion
โอเคโอเคโอเคมอสซี่น่าจะวนบันได
แพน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 
มอสซี่วนบันไดมอสซี่วนบันไดมาระวังด้วย
พี่อยู่กับ
ผมดักมันเอง
เดี๋ยวผมไปบันไดอยู่ฝั่งนะ
โอ้ยเหี้ยมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งไอ้สัตว์นี่ดักผิดฝั่ง
ทางไหนทางไหน
มาแล้ว อยู่ไหนอะ
อยู่ไหนวะ
ระวังขวางด้วยดอมมึงยืนอยู่อย่างนี้แหละมึงยืนอยู่อย่างนี้แหละเออมันจะมีสองมุมเว้ยตรงกูตายอ่ะตรงมุมกูตายอันหนึ่งแล้วก็ตรงนี้อันหนึ่งแต่ว่าอีกบันไดอีกอันหนึ่งให้พับเฝ้า
อ้อมอ้อมกูไปเนี่ย พับไปงั้นวะ
ให้ไปพับนั่งสวดมนต์เนาะ
มาแล้วมาแล้วอยู่ผม
พับเขาเดี๋ยวไป
เด็ก
พีโฟ
อะไรก็ได้
ตรงไหน
อยู่เนี่ย
ที่ไฟก่อน
ดอมดอม
แมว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 
เดี๋ยวผมพูด มันเดี๋ยวผมพูดมัน
<laughs> เฮ้ยเจอคนไปเลย
ไปฝั่งไปฝั่งนะ ฝั่ง
ดักเลยเนาะ
นู้น พับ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 
พับหลักเลยดักเลยดักเลยดักเลย
standby พับ standby
พี่ไปไต่ฝั่งพี่ผมเดี๋ยว
แต่ที่จริงมันก็ไม่ทันแล้วแหละ มันก็แก้ไม่ทันแล้วแหละ
แล้วพับหันหลังด้วยนะประเด็นน่ะ
หันหลังให้ไก่
ไม่ไกล
แล้วทำไมเป็นกล้องกูเนี่ย
เราก็เข้าทางเดิมมันก็ไม่ทัน
มี
เราเข้าทางเดิมมาสองเกมแล้วดอม
ใช่อย่าไปกลัว
แล้วมันเอา
มุกเดิมๆซ้ำๆจะทำให้เราเก่งขึ้นมั้ง
เหรอวะ
เดี๋ยวผมเข้า
ทางนั้นโดนในนี้ละ
กลัว C4 อ่ะ C4 มีกี่ตัววะที่แน่ๆเอ้ยวิจิววิจิวตัวท้ายวิจิว
ได้
โอ้ย
เอล่าเหรอ
เห็นละดอมดอมเอ้ย
ได้อะ ผมก็บอกพี่อยู่
กูไม่ได้ยิน
ไอ้พับมึงไม่ยิงอ่ะ
ดังๆหน่อย
ไหนวะ เอล่าไปไหนอะเอ
มึงไม่ยิงอ่ะพับ
ผมกลัวโดนยิงหัวพี่
ล่าไปไหน
ผมเนี่ยอยู่ผมวิจิวออนปิงออนปิง
จิ้วไปจิ้วไปจิ้ว
ไอ้เอ้ ย
บวกเลย
เฮ้ย
ดอมอย่าหันอย่าหันอย่าหันนะ ใจเย็น เรามึงโอเย่มึงนะ
อออยู่
ออลิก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 อ้อมออลิกอ้อม
ไอออนิกออนิก
โอ้ยพับเลยเรียบร้อย
เอ้า
หลัง
หลังมี
โอ้ไม่
มอสซี่สวย
เออโดนชน
เรียบร้อยโอเย่
ทับโลไม่ทัน
สวยสวยสวย
โอ้ย
โอ้ยลูกซองนี่อ่ะ
good game good game good game ครับผม
ไม่เป็นไร มันเอาลูกซองล่อมึงแล้ว
แม่งโดนลูกซอง100 เมตรอะแต่พี่แม่งยิงลูกซองไม่โดนใครเลย แม่ง
โอ้ยครับ
ใช้ได้ละ เมื่อกี้ดอมพูดเอล่าช้าไปพี่ไม่รู้เลย
เฮ้ย พี่ก็หาไอ้ proximity อยู่ว่าอยู่ไหน โดนวิจิวยิงสั่งเลย
อืม
แม่งเอ้ย